กราบสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้ไปติดตามเรื่องราวความฝันของลุงอ้วนค่ะ ลุงอ้วนเพิ่นฝันเห็นคนเสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ อุ้มไก่มาตีค่ะ แต่ว่าในความฝันของลุงอ้วนค่ะ คิดอยากซื้อไก่เนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นบอกราคาขายเองค่ะ ถ้าลุงอ้วนฝันแนวนี้แนวใดค่ะ เลขของลุงอ้วนค่ะ มักสิบ่ได้พลาดเนาะค่ะ เรื่องราวความฝันของลุงอ้วน เพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะ ก็ไปฟังเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของลุงอ้วนค่ะ
สวัสดีครับพ่ออ้วน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดี
งวดที่ผ่านมานี่ 50 เข้าจังๆ เลยครับผม
เต็มๆ เลยค่ะ
เนาะ
ใส่เนาะตัวเลข
เพราะว่าคุณพ่ออ้วนเพิ่นให้ 850 บ่ครับ ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะ
แม่นค่ะ
เลขเพิ่นเข้าอยู่เด้อครับผมท่านผู้ชม แต่ว่าพอเที่ยงนี่มาติดตามแค่คลิปเดียวเนาะ เพราะอยู่ไกล แต่ว่าโค้งสุดท้ายนี่แม่บนมาติดตามอีกหรือบ่ บ่ฮู้จัก
ค่ะ เพิ่นก็เข้าสองคลิปเนาะ
เพิ่นปล่อยไปสองคลิป
ปล่อย
บ่
สองคลิป
ปล่อยสองคลิป บ่สองคลิปงวดที่ผ่านมาบ่
แม่นค่ะ
มันโค้งสุดท้ายบ่แม่บน
ช่วงกลางเนาะ
ช่วงกลาง
กลางวีค
แม่บนเพิ่นอยู่ในคนเป็นในพื้นที่นะครับผมท่านผู้ชม เพิ่นก็เลยจะได้มาติดตาม บ่ว่าจะเป็นช่วงแรก ช่วงสอง ช่วงสามก็เป็นไปได้ แต่พอเที่ยงนี่สิได้มาครั้งละเทื่อ เพราะอยู่ไกลครับผม ระยะทางเป็น 100 กว่ากิโลเนาะครับผมเนาะ นี่ครับผม อ๋อ อันนี้นี่เป็น หลังจากที่พอเที่ยงไปแล้วบ่นี่ แม่บนมาเอาบ่
แม่น แม่นค่ะ
นี่ครับผมเห็นบ่ ตัวนี้เป็น 150
ค่ะ
คลิปแรกที่พอเที่ยงมาเอาพ่ออ้วนนั่นให้เป็น 850 โอ้ย ก็กราบขอโทษขออภัยเด้อ มื้อนี้เพิ่นเขาเจ้าถอนมันครับผม เขาเจ้าถอนมัน เสียงรถไถก็อาจจะดังแน่เนาะ
ค่ะ
เอาใหม่พ่อ ความฝัน เป็นจังไดก็พ่อ ไปตีไก่หรือไปหยังก่อ
ไปบุญบ้านเขา ไปเที่ยว ว่าสิไปเที่ยวบุญบ้านเขา แล้วมีงานตีไก่ มีงานตีไก่ก็เลย คือยังมีไก่ไปตีดีละบัดนี้ ก็เลยอุ้มไป ไปพ้อเห็นไก่ผู้ใหญ่บ้านย่างอยู่หั่น ก็เลยปล่อยไก่ใส่ ไก่บ่สู้ก็เลยจับเบิ่งไก่ผู้ใหญ่บ้านว่า โอ้ งามอยู่ตั๋วนี่ว่าซั่น ลาวบ่ขายบ่หือว่าซั่น ว่าสิไปถามซื้อหั่นล่ะ เพิ่นก็มีคนบอกว่าลาวสิขายอยู่ดอกว่าซั่น ลาวมาปล่อยถิ่มไว้นี่ว่าซั่น พอดีละสิซื้อไปเลี้ยงไว้นากันนาว่าซั่น ไปก็คิดในใจความฝันเนาะ
ครับ
ก็ว่า 200 200-300 แล้วสิบ่ขายบ่ว่าซั่น บัดนี้ไปฮอดเลาบัดบ่ว่าจั่งซั้น เลาบัดว่าคันลุงอยากได้ก็เอาซะติล่ะว่าซั้น150ว่าซั้นฮ้วยว่าซั้นก็เลยบ่ปากดอก
เนี่ยว่าสิซื้อ200-300อยู่เนาะเพิ่นว่า150แห่งดีแล้วเนาะ
แม่น ว่าสิต่ออีก100บ่เลือก็อายสิต่อก็เลยบ่ปาก ก็เลยแล้วบัดนี้ก็เลย คือยังพ่อกำนันแดงเพิ่นเสียแล้วล่ะว่า
ครับ
พ่อกำนันแดงก็ย่างอยู่ว่าสิถามก็บ่พอสิได้ถามเดี๋ยวเห็นกันอยู่แต่สิถามก็ว่าสิถามก็บ่พอสิได้ถาม
สิถามเพิ่นเรื่องหยังล่ะพ่อ
ว่าสิถามว่าเรื่องไก่นี่ล่ะ ว่าสิถามก็บ่พอสิได้ถามเป็นบู้ๆมายๆจั่งใดบุบัดนี้ก็เลยว่าสิไปหาผู้ใหญ่บ้านหาผู้ใหญ่เบี้ยวเลาบัดมีเรือนหลังหนึ่งมาเฮ็ดใหม่อยู่หั้นมาเฮ็ดใหม่อยู่หั้นมาอั่นเอาแมคโครมาจกดินจกหยังหั้นนะรถดำรถหยังมาแล่นดินว่าซั้น
อืม ครับ
แต่มาปลูกเรือนอยู่เรือนหลังสูงหลังสูงแล้วก็สีเหลืองอุ้ยหุ้ยพู้นเดะ
อ้าวเพิ่นทาสีเหลืองซั่นบ่
เป็นอันเพิ่นแอ้มเป็นสังกะสีเป็นเหล็กเป็นหยังเหลืองเบิด
อืม
อ้าวว่าก็เพิ่นว่านั่งกินเหล้าอยู่เทิงพู้น
ครับ
ผู้ใหญ่พวกผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
เหลียวขึ้นไปเห็นแต่นั่งกินเหล้าอยู่นั่นก็กำลังสิขึ้นไปหาเพิ่นนั่นล่ะขึ้นไปหาเพิ่นบอกเพิ่นว่าเอาไก่เมือแล้วเด้อสิเอาไก่ไปทุ่งนา
ครีมน่ะมัน
นี่นาก็บ่ไกลดอกนี่เดี๋ยวไปหม้องต้นขามใหญ่ต้นตาลนี่ว่าซั้น
ครับ
ต้นกอไผ่นั่น
อยู่ทางข้างหน้าต่าง
สิเอาไปเลี้ยงนั่นล่ะว่าซั้นก็เลยปรากฏว่าเอาไก่แล้วก็เลยไปเลย
เงินก็บ่ได้จ่ายเพิ่น
บ่
<laughs> บ่ก็เลยอุ้มไปเลย
แม่น
อ๋อก็เลยอุ้มไปเรื่อยๆบ่ได้จ่ายฮอดเงิน150ก็ได้
เออ
อืม
แต่ว่าบัดนี้ก็เลยนั่นล่ะสะดุ้งขึ้นมา
อืมพ่อคุณพ่อให้พ่อตีเป็นตัวเลขสิตีเป็นตัวใดครับผมนี่
ฮ้วยคันเป็นเลขก็สิคือจั่งนั่นมันก็สิ ราคาไก่นี่บ่จังว่าว่า150นี่มันสิออกตัวเก่าบ่จังว่าว่า
เอ้ามันสิออกตัวเก่าบ่พ่อ
จังว่าว่าไปมีแต่ฝันมีแต่ไปเก่าๆหรือบ้านเก่าหรือที่ฝันเกี่ยวเรื่อง
อืม
ถ้าลุงอ้วนถ้าเพิ่นได้ฝันแนวนี้ต้องหมุนเนาะลุง
แม่น
มักสิเข้าเลขของ
ตัดเลนเอา
ค่ะ ตัดให้ตัด
1001 5005 5115จังซี่บ่
ค่ะ
อ๋อ
เพิ่นเคยเนาะ
แม่น
อืมเพราะว่า50มันก็ออกแล้วเนาะ51ก็ออกแล้วเนาะ
ค่ะ
คันแม่นบ่ตามจริงคันแม่นตัดมันก็เหลือแค่0110หรือว่า 05จังซี่นี่
ค่ะ ตัดเอาในหั้น
ค่ะ
1505
มาฝันเมื่อคืนนี่ก็ บัด ฝันคือยังไปตลาดนี่คนก็หลาย ว่าย่างจนหลีกเอาพุ่นละ
ครับ
พ่อก็เสียแล้วล่ะว่าก็ว่าสิไป คือยังสิไปหยังนี่ล่ะ พ่อก็ บ่ได้เว้านำกันดอกเห็นอยู่ว่าอยู่เรือนนำพ่อ
อืม
บัดนี้ มีผู้หญิงผู้หนึ่ง มาบ้านเก่าหม้องว่าสิเลี้ยงไก่นั่นล่ะ
ครับ
มาวิมสิมีเรือนน่ะ เรือนอาอยู่ใต้ น้ำสางลงไปเนาะ มีโพนกกทันโพนบักสีดาอยู่หั่น คือยัง ไปอยู่หั่นล่ะพ่อก็อยู่มาหั่น ถอดเกิบเห็นเกิบรองซองอยู่พ่อก็ได้ บัดผู้หญิงคนนั้นถามว่า พ่อเจ้าเฮ็ดหยังพ่อห้วยก็เลาก็เป็นอส.กับผู้ใหญ่บ้านแหล้วสองตำแหน่งนั่น โอ้ว่าซั่น บัดนี้นั่นคือยังมันสิไปมันไปเล่นนำพี่น้องนี่ล่ะมันสิมาบ้านสิมาส่งมันบัด
ครับ
สิมาส่งมันมา ก็มานั่นล่ะย่างลัดธงมาหม้องอันว่าบ้านไปตีไก่นี่ล่ะ
อืมบ้านทั้งบ้านผู้ใหญ่บ้านนี่ละ
แม่น
อืม
อยู่ทางบ้านดอนกลาง
ครับ
คือย่างข้ามธงมา สิมาขึ้นรถส่งมันขึ้นรถทัวร์ว่าต่อไป จังว่า มาบัดนี้ คือยัง ส่งมันขึ้นรถแล้วก็ยังมาไปตลาดนี่บัด
ครับผม
ไปตลาดนี่โอ้คนหลาย คนหลายขนาดว่าไปหาเลาะแนวกินนี่ล่ะ ไป มีผู้ชายสองคน เอาหมูมาขาย หมูบัดหมูน้อยนี่ตัวเท่อแขนเท่อนี่แล้วลูกมันในท้อง
อืม
พามานอนเฮี้ยงกันไว้อยู่หั่น นอนเฮี้ยงกันเลี้ยงกันไว้ หม่องมันพาออกก็ยังแดงจึ่งครึ่งอยู่โอ้ สิมีผู้ซื้อบ่หมูน้อยเอาซื้อไปเฮ็ดหยังล่ะคิดในใจนะ จังว่าว่าอ้าวว่า ก็เลยไปย่างเลาะไปกลับมาก็มาพ้อน้องเขยผู้อยู่บ้าน คู่เขยกัน
ครับผม
มาพ้อก็เลย มานำเขา มานำเขาก็เลยสะดุ้งขึ้นเลย
หมูน้อยสองตัว
หัวหมูน้อย4 ตัวพู้นแหล้ว
อ๋อสี่ตัวหมูน้อยสี่ตัว
แม่น
แต่ว่าเป็นคล้ายๆหมูกอกจังหมูลูกกอกจังซี่บ่มันตายในท้องจังซี่นี่
แม่นแม่น คือหมูเขาฆ่าแล้วมันมีลูกในท้องนะ
อ๋อ เขาออกมาว่างขายเฮี้ยงกัน
แม่น
สี่ตัว
ค่ะ
สิตีว่าจังไดล่ะพ่อตัวนี้
ผมก็คิดว่า40นี่แหล้วว่ะ
40
เออ
เพราะว่ามันตาย
แม่น
หมูสี่ตัว
แม่น
ก็เลยเป็น40 อ๋อคืออยู่ได้เนาะไอ้มิน
เออ
ค่ะแม่
เนาะ คืออยู่ได้ล่ะเพราะหมูมีสี่ตัวมันตายมันก็สิเป็นศูนย์ก็ว่าล่ะ 4004เอาเนาะครับผมเนาะ
เออ ครับ
ตัวเลขก็สิประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
เท่านี้แหละ
เดี๋ยวพอเที่ยงสิสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับผมท่านผู้ชมอาจจะเสียงดังในเรื่องครับผมกราบขอโทษขออภัยเพราะว่าเขาเจ้าเพิ่น พออ้วนเพิ่นอยู่น้ำหัวน้ำสวนครับผมเขาเจ้ากำลังอันนี้เนาะอัน ถอนมันเพิ่นถอนมันแต่ว่าท่านนี่เพิ่นจะใส่รถถอนเอา
เออ
คลิปแรกพ่ออ้วนฝันว่าได้ไป เด่นบ้านเก่าจังซี่ครับผมแต่ว่าพอดีได้อุ้มไก่ไปนำไปเห็นไก่พ่อใหญ่บ้านบ่นี่ก็เลยเอาลงเอาใส่กันเบิ่ง ใส่กันเบิ่งสู่ไก่พ่อใหญ่บ้านได้บ่พ่อ
บ่มันบ่สู้
มันบ่สู้ก็เลยว่าไก่พ่อใหญ่บ้านนี่ดีหลายอยากได้
แม่น แม่น
คิดว่าสิไปขอซื้อน้ำเพิ่นจัก 200-300แต่ว่าไปแล้วบัดนี้พอไปบอกน้ำเพิ่นเพิ่นบ่ว่าขาย200-300เพิ่นว่าขาย150 โอ้
แม่น แม่น เพิ่นว่า
ก็เลยพออ้วนเลยตีให้เป็น150ครับผมคลิปที่สองพออ้วนว่าได้ไปย่างตลาดครับผมไปเห็นเขาเจ้าว่างขายหมูน้อยเนาะครับผมหมูคล้ายๆว่าเขาขาแม่มันแล้วลูกมันอยู่ในท้อง มันตายน้ำกันจังซี่นะครับก็เลยเอาออกมาว่างขายเลี้ยงกันอยู่4ตัว พออ้วนเลยว่าหมูตายมันก็ต้องเป็น0 4ตัวก็คือ4ก็เลยให้เป็น4004เนาะครับผมเนาะ150กับ0440เอาใครมาก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงให้พี่ให้น้องได้แคปหน้าจอเบิ่งเอาพออันยกให้ FC เบิ่งนะครับผม
มาสรุปตัวเลขของลุงอ้วนเนาะค่ะ ตัวเลขของลุงอ้วนค่ะ150ค่ะ150ลุงอ้วนเพิ่น ฝันค่ะฝันว่าพ่อใหญ่บ้านเนาะค่ะ เอาไก่มาตีกันค่ะ ไก่สนะ ลุงอ้วนอยากซื้อไก่นำพ่อใหญ่บ้านเพิ่นก็เลยขายให้ค่ะ เป็นตัวละ150เนาะค่ะ ลุงอ้วนเพิ่นเอาเขาเป็น150ค่ะ ตัวเลขของลุงอ้วนเนาะค่ะ40ลุงอ้วนเพิ่นฝันค่ะ ฝันว่า หมูเพิ่นตีเป็นสี่ค่ะ หมูน้อยสี่โตวค่ะ ขามาขายอยู่ตลาดเนาะค่ะ ศูนย์ก็คือหมูตายเนาะค่ะ 40 ค่ะ เลขของลุงอ้วน วันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2568 ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ถ้ายังบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสาน กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ โศกโศกมันมันลำลำรวยรวยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของลุงอ้วนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ